อาบน้ำอะไรไป
เอาเลยไปเสียงแสบ
ตั้งหัวมันที่หลังออกไป เราจะเอาไปตัดต้นปาล์ม ตัดได้สองจึก
ดกดก
สู่
พี่น้องดกดก
สู่งาน
สวัสดีค่ะพี่น้องป่องป่ายนี่วันนี้จะพามาชม ต้นดี ดีปลีนะคะดู นี่นะคะ จะเป็นเถาแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นเป็นเถาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ นี่มีลูกด้วย นี่คือลูกของเขานะคะ นี่ลูกเยอะแยะเลย ดีปลี เป็นลูกที่ เป็นสมุนไพรนะคะ เต็มเลยอ่ะนู่น เห็นไหม เนี่ย เนี่ยลูกสดๆจะเป็นแบบนี้นะคะ โห นี่เยอะมากเลยอ่ะ เขาจะเป็นเถาขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม สดมากอ่ะ สดจาก ต้นเลยอ่ะ เนี่ยเต็มไปหมดเลย นะคะ เยอะมากมาย กินสดๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีรสชาติที่เผ็ด เผ็ดสุดๆ เผ็ดร้อน เนี่ยมันลามไปทั่วเลยอะ ขึ้นลามไปทั่วหมดเลยอะ เห็นนะ เนี่ยใช่หมดเลยนะคะ เป็นเถา เป็นเถาขึ้นไปหมดเลย ดีปรี อันนี้คือรากนะคะ เนี่ยไปปลูกได้เลยนะ เนี่ยสามารถเอาไปเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ได้เลย เขากินประมาณไหนไม่รู้นะ สดๆแบบนี้เขากินได้นะ เห็นไหม นี่คือลูกของเขา เขาไปตำใส่พริกแกงอะนะ มันจะเผ็ดร้อน สุดๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พามาชม ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ